เช้านี้นะครับ ผมเปลี่ยนมา รดน้ำให้อีกสวนหนึ่งครับ เป็นสวนสารพัดที่ 2ของผมครับ สวนนี้ก็ ไม่ได้มีทุเรียนเป็นพืชหลักนะครับ แต่เป็นเนี่ยมะม่วงหิมพานต์ครับ สวนนี้ปลูกมะม่วงหิมพานต์เป็นส่วนมากครับผม แล้วก็แซมๆ อย่างอื่นเข้าไปเรื่อยๆครับ มันก็มีทุเรียนบ้างนะ แต่มันปลูกไม่ค่อยติดครับ เพราะดินรู้สึกว่ามัน เชื้อราน่าจะเยอะครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นครับ ที่นี่นะ วันนี้ผมก็มาใส่ปุ๋ยก่อนหน้าแล้วครับ ใส่ปุ๋ยเมื่อกี้ แล้วก็ รดน้ำครับ ผมก็ไล่ใส่ไปทุกต้นนะครับ ตัวนี้นะ มีต้น ทุเรียนเล็กเนาะ อายุต้น 2 ปีบ้าง ต้น 1 ปีบ้าง ปลูกไปหลายปีแล้วครับ ตายหมด ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยติด อันอื่นมันปลูกติดอยู่ แล้วก็นี่เนาะ ที่นี่ก็มีต้นนี้นะครับ นี่สตอนะครับ สตอใต้ สตอใต้ปลูกภาคเหนือนะครับ ที่นี่จะถูกเรียกว่าสวนสารพัดที่ 2 นะครับ แต่เป็นแค่สวนรองนะครับ ไม่ใช่สวนหลักนะครับ มัน ของกินไม่มาก และไม่อร่อยเท่ากับสวนหลักหลังบ้านผมครับ สวนหลักหลังบ้านผมเนี่ยมันเป็นสภาพเป็นป่าไปเลยเนาะ กลายเป็นป่าไปเลยตั้งแต่ผมทำนี่เนาะมา 10 ปีที่แล้ว แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์มาก ที่โน่น แต่ที่นี่นี่ ไม่ได้ใส่อะไร มันยังไงอะ มันไม่มีต้นไม้ต้นอะไรมาก่อนครับ ตัวนี้นะ ไม่มีต้นฉ่ำฉาอะไรมาก่อนที่ จะมาปลูกอะไรด้วย มันก็เลยไม่ค่อยเนี่ย ไม่ค่อยมีสารอาหารนะ นี่ต้นเงาะนะครับ เงาะนี่ น่าจะ 3 ปีแล้วนะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ คือผมก๊อปปี้ทุกอย่างครับ พยายามก๊อปปี้ทุกอย่างจากสวนหลักนะครับ สวนสารพัดอะของผมอะ มาอยู่ที่นี่นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยติดครับ ตายเป็นส่วนมากครับผม นี่ทุเรียนจากเม็ดนะครับ ทุเรียนจากต้นไม่มีเหลือครับ ปลูกเป็น 10 ต้นไม่เหลือสักต้นเลยครับ แสดงว่ารากของมัน ไม่ถูกกับที่นี่แล้วครับ รากของทุเรียน สู้ดินที่นี่ไม่ได้ ตายครับ มีแต่ชมพู่นี่มั้ง นี่ ชมพู่นี่ ตอนนี้ปีกว่าแล้วนะครับ นี่ กำลังเริ่มสวยแล้วครับ ผมใส่ปุ๋ยเพิ่ม เดี๋ยว ดึงสายน้ำก่อน ตอนนี้เป็นช่วง ฝนมันเริ่มจะทิ้งช่วงแล้วครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว ก็ต้องรดน้ำได้ละ ตอนนี้นะ รดน้ำเท่าที่จำเป็นครับ ตรงนี้นะ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็รดบ่อยหน่อย นี่ ต้นนี้นึกว่าจะตายละ ต้นชมพู่เพชรสายรุ้งครับ โอ้โห ใบร่วงหมดเลย นึกว่าจะตาย เออ รอดมาอยู่ ต้น 80 บาทแล้วเนี่ย ยังดีรอดอยู่นะเนี่ย กำลังออกใบครับนะเนี่ย นี่ออกใบ นึกว่าไม่รอดซะละ ตรงนี้นี่ส่วนมากจะเป็น ต้นไม้สำหรับใช้เพื่ออยู่อาศัยนะครับ เป็นต้นยางนา เป็นต้นมะค่าโมงพวกเนี้ย เอาไว้สร้างบ้านครับ มันจะมีอันอื่นก็เป็นมะม่วง มะม่วงชมพู่ อะโวคาโดนี่เกือบจะปลูกไม่ติดนะ เนี่ยต้นนี้ก็เกือบตายมา 2-3 รอบแล้ว นึกว่าจะไม่ติดแล้ว ปลูกยากครับ ตรงเนี้ยยากกว่าสวนแรกอีกอะ ปลูกเท่าไหร่ตายเท่านั้นอะ ต้นนี้นะ แต่สวนนี้มันมีมะกอกป่าครับ เนี่ยต้นเริ่มเทิ่มเลย มะกอกป่าของผมเนี่ยก็โอเคนะครับ ใช้กินใช้อะไรเรื่อยๆครับ อ่ะ นี่ชมพู่ ชมพู่อายุปีหนึ่งละ ไม่รู้ว่าถึงหน้าร้อนแล้วมันปีครึ่งมันจะ ออกดอกได้หรือยังไม่รู้นะครับตัวนี้นะ แต่มันก็โตโอเคใช้ได้ นี่ก็ใส่ขี้ไก่เข้าไปเพิ่มแล้วครับ ขี้ไก่นี่มันดีนะครับสำหรับผลไม้ เพราะว่ามันโพแทสเซียมสูงครับ ธาตุโพแทสเซียมสูง ต้นไม้จะหวานครับผม ผลไม้จะหวาน ชมพู่นี่ขาดขี้ไก่ไม่ได้ ส่วนมากผมจะให้เป็นขี้ไก่เนาะ ไม่ได้ให้ขี้วัวเท่าไหร่ ขี้วัวนี่คือจะเอาไว้เร่งโตตอนแรกครับ ขี้วัวนี่ไนโตรเจนสูงเนาะ ก็เอาไว้เร่งต้นที่ยังเล็กๆอยู่ครับ แต่พอมันโตระดับหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปขี้ไก่ครับผม ส่วนขี้หมูนี่หายากหน่อย ขี้หมูนี่หาไม่ได้ บางทีก็เอานี่นะครับ ปุ๋ยใบไม้ที่หมักไว้เอง เอามาใส่ ถ้ามันมีอะไรก็เอามาใส่ได้ก็ใส่ครับตัวนี้นะ นี่ ต้นนี้ อยู่ใน ร่มนิดนึง หรือเปล่า โตช้ากว่า ต้นชมพู่อีกต้นครับ นี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เมื่อกี้ละ อันนี้ก็รดอย่างเดียวเลย ส่วนนี้จะเน้นพวกมะม่วงนะครับ มะม่วงนี่ไม่ตายแน่นอนเท่าที่ปลูกมานะ ของสวนเนี้ย เราต้องหาพืชที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ครับ ส่วนของผมตรงนี้นี่ <coughs> เป็นที่เป็นสวนรองเนี่ยครับที่ผมกำลังรดน้ำอยู่เนี่ยก็ เนี่ย ปลูกมะม่วงดีสุดอะเท่าที่ดูอันอื่นนี่คือไม่ค่อยได้ผลผลิตเลย ปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายนี่อะโวคาโด ต้นที่2ที่3ก็ดูสภาพนี้น่าจะโอเคอยู่นะเนี่ย จริงๆแล้วปลูกเป็น10ต้นนะครับ หลายรอบด้วยตายหมด หาจนกว่าจะเจอว่าต้นไหนจะรอดต้นไหนจะอยู่ได้นั่นแหละ ปลูกต้นไม้นี่ต้องปลูกเรื่อยๆครับ ปลูกให้มันหลากหลายไว้เราจะได้เลือกกินได้ว่าน่า ส่วนนี้มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ นี่ ต้นนี้ครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้นี่กำลังออกลูกปีแรกเนาะ อายุ3 ปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะออกลูก ปีต่อไปก็จะปีที่4แล้ว ผมทดสอบแล้วครับเนื้อโอ้โหเนื้อเยอะ โดนหนอนเจาะไปครึ่งหนึ่งแต่อร่อยเนาะรสชาติอร่อย อร่อยกว่าที่เขาเนี่ยขายอีกอะ่ะ มันได้ นี่เนาะได้อยู่บนต้นเต็มที่ธรรมชาติเต็มที่รสชาติเนี่ยอร่อยเลยครับ ภูมิใจต้นนี้นะ ต้นนี้นี่ผมได้มาช่วงที่ผมกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆเมื่อ5 ปีที่แล้ว ปลูกสักประมาณปี 2021 มั้งครับ ต้นนี้นะปลูกช้าหน่อย ตอนแรกเคยไปกินที่นี่ครับอยุธยาไปเที่ยวอยุธยาแล้วได้กินมะม่วงแก้วขมิ้น ไปกินมะม่วงแก้วขมิ้นดิบก็รสชาติโอเคนะก็ติดใจก็อยากลองปลูกมั่ง ใครจะไปรู้ครับว่า มะม่วงแก้วขมิ้นถ้ามันสุกมันอร่อยกว่าแล้วก็มันต้องเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นสุกที่เราปลูกเองด้วยนะ เราดูแลเต็มที่ครับมันถึงจะอร่อย เนื้อแน่นหวาน เนื้อเนียน ถ้าเป็นที่เขาปลูกแล้วไปขายนะครับมัน ไม่ค่อยเนี่ยครับไม่ค่อยหวานเขารีบ เก็บมาบ่มครับมันยังไม่ได้สะสมน้ำตาลอะไรเต็มที่เลยครับ อันนี้นี่เต็มที่เลยเนี่ย ชิมแล้วอร่อยมากภูมิใจเลยเนี่ย ตัวนี้นะ รดน้ำไปเรื่อยๆ บางต้นก็ปลูกเป็น10 ปีแล้วนะครับไม่โตนะครับอย่างมะคาเดเมียนะครับไม่โตเลยเนี่ย ส่วนเนี้ยแต่ก็รดอย่างเงี้ยนะ มันรอดเห็นก็บุญละ ปลูกต้นไม้เนี่ยต้องทำด้วยความรักครับผม ไม่ใช่ปลูกทิ้งปลูกขว้างอย่างเดียว ผลผลิตมันจะไม่ดี ถ้าระบบนิเวศออกแบบไว้ไม่ได้เรื่องนะผลผลิตไม่ได้เรื่องเลยล่ะ แต่ถ้าออกแบบระบบนิเวศไว้อย่างดีแล้วนะมันโตของมันเองอร่อยละได้เลยอะ อันนี้ปุ๋ยอะไรก็ไม่มีในดินใบไม้ไม่มีสารอาหารเท่าไหร่มันต้องมี นี่ต้นก้ามปูอยู่ด้วยครับ ต้นก้ามปูนี่ใบมันไนโตรเจนสูงเนาะ ตกลงมาก็ให้ไส้เดือนกินอีก ได้ทั้งปุ๋ยไส้เดือนปุ๋ย ใบไม้ครบ นี่ ตรงข้างหน้านี่เป็น ส้มแมนดารินนะครับ ต้นนี้ก็สักประมาณ4 ปีแล้วมั้ง ปีหน้าก็จะ5 ปี น่าจะได้กินปีหน้านี่ละมั้งดูสภาพต้นนะ ส้มนี่เพาะจากเมล็ดครับ ปลูกตั้งแต่ เป็นต้นเล็กๆอ่ะ จนโตขนาดนี้ ใช้ความอดทนมากมากเลยนะ ต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็ ขนุนทองประเสริฐครับ ปลูกจนมันออกลูกอ่ะ มันออกลูกแล้วนะครับ รอปีหน้าเนี่ยหน้าร้อนเนี่ย จะได้กินละนี่ฟันยอดมัน ไป2 รอบแล้วนะเนี่ย มันก็ยังจะยืดขึ้นข้างบนอีกเนี่ย มันอยากจะสูงก็ ปล่อยมันระดับหนึ่ง ค่อยปล่อยลงมือ ตอนนี้ผมก็รดน้ำก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ครบหมดละ นี่ รดทุเรียนต้นเล็กอีกหน่อย มีทุเรียนมี กล้วยเล็บมือนางมีมะม่วงเขียวใหญ่ นี่ก็ ทุเรียน ต้นเล็กไม่ยอมโต2 ปีได้ครับเนี้ย ใจเย็นสุดๆแล้วครับ ไม่รู้จะเย็นยังไงละ บางทีก็ต้องปล่อยนะบางต้นนะ มีกล้วยเล็บมือนาง มีไว้เป็นออปชั่นตัวนี้ ต้นนี้ เครือไม่ค่อยใหญ่ครับดินที่นี่ไม่ค่อยมีสารอาหาร แถมเชื้อราเยอะอีกรอดได้ก็บุญแล้วเนี่ย อะโวคาโด เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยก็เป็นการใส่ปุ๋ยกับรดน้ำตามนะครับ ปิดน้ำก่อน นี่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะพาดูนิดหน่อย นี่นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นนี้นะครับสตอ มัน ยอดนี้ถ้าจะไม่ไปแล้วเลย เรียบร้อยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายใน 15 นาทีฮะ ก็ สภาพมันไม่ค่อยเท่ากับสวนแรกของผมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเค นี่คือสวนมะม่วงหิมพานต์ละกัน เพราะว่ามันมีมะม่วงหิมพานต์เยอะที่สุดครับ ปลูกมะม่วงหิมพานต์แล้วก็แซมต้นทุเรียนภายใต้ร่มเงาของมันอะ <coughs> เพราะว่าถ้าปลูกต้นทุเรียนโดดๆกลางแดดไปเลยนะครับ ตายครับ ไม่เหลือ อันนี้รอดไม่รอดไม่รู้ เป็นออปชั่นอะ นี่นะ โอเค เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อะไรกันให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ